ในโอกาสต่อไป ให้เราได้มีความ ตั้งใจ เวลานี้ จะเป็น เวลาที่เรา จะทำจิตให้สงบ เป็น สมาธิ คือความตั้งใจมั่นที่ชอบ ในปกติ เรามีสติ ดูจิตของเรา เราเห็นจิตของเรานั้นน่ะ มันมีความคิด อยู่เสมอ คิดไปในเรื่องอดีตที่ผ่านมาแล้ว ที่เราจำได้ เมื่อเราวิตกกังวล ไปในเรื่องของอนาคต ที่ยังไม่มาถึง อันนี้พระพุทธเจ้า สอนให้เราพยายาม มีสติอยู่ในปัจจุบัน ไม่ว่าช่วงเวลาหนึ่ง ในเวลานี้จะเวลาสักประมาณ1 ชั่วโมง ให้พยายามประคับประคอง จิตใจ มีสติอยู่ที่กาย เวทนาจิตธรรม ว่าสติปัฏฐานสี่ เมื่อเรานี่ มีสติ อยู่ที่กาย เช่นลมหายใจ ก็เป็นเรื่องของกาย การเคลื่อนไหวไปมาก็เป็นเรื่องของร่างกาย กับใจ นี่เรานั่งนิ่งๆเนี่ย เท้าขวาทับเท้าซ้ายมือขวาทับมือซ้ายตั้งกายให้ตรง ดำรงสติของเราอยู่เฉพาะหน้านี้ ไม่นั่งก้มไปนัก ไม่นั่งแหงนเกินไป ไม่เอียงซ้ายเอียงขวานั่งตรงๆหลับตาพอประมาณ นี่แล้วก็อย่าไปบังคับลมหายใจให้สั้นหรือให้ยาว เพียงแต่รู้จักลมหายใจเท่านั้น มาหายใจเข้าหายใจออก จะมีคำบริกรรมพุทโธหรือไม่มีก็ได้ นี่เป็นอุบายวิธี ที่ครูบาอาจารย์จะสอนเป็นพื้นฐาน แต่ถ้าเราจะทำกรรมฐานใน บางคนนั่น อาจจะถูกจริตกับการพิจารณาถึงความว่าง เราก็พิจารณา สรรพสิ่งเป็นความว่าง กายนี้เป็นความว่าง กองดินกองน้ำกองไฟกองลม แยกออกมาแล้วไม่มีเรา แต่ในเบื้องต้นเลยยังไม่มีนิมิตปรากฏชัดอะไรก็ไม่ต้องสงสัย ให้ใช้ปัญญา จากความคิดความจำก่อนก็ได้ คิดก่อน ว่าร่างกายนี้มันเป็นธาตุสี่ กองดินกองน้ำกองไฟกองลมนี่แหละมารวมกันประชุมกันก็เป็นร่างกาย แยกออกมาเป็นธาตุสี่แล้วก็ดูซิว่ามันธาตุสี่เป็นเราไหม เช่นเราเอากระดูกฟันออกมาทีละซี่ เอามาใส่มือเราดู กระดูกฟันซี่ไหนเป็นเราบ้าง กระดูกศีรษะกระดูกคอ กระดูกหน้าอกกระดูกสันหลัง กระดูกแขนกระดูกขากระดูกซี่โครง เราก็เห็นว่ากระดูก แต่ละท่อนนั้นก็ไม่ใช่เรา นั่นก็มองไป เมื่อกระดูกนานๆเข้ามันก็จะค่อยๆเปลี่ยนสภาพ จากสีขาวไปสีน้ำตาลไปเรื่อยๆ ลงไป ละเอียดละเอียดลงไปแล้วมันก็เหมือนกับ เป็นธาตุดินนะแข็งๆมันก้อนดิน มันยุ่ยยุ่ยไปแล้ว เราแยกออกอีกมันก็ไม่มีอะไรเป็นความว่าง ถ้าธาตุลมเราก็เห็นง่ายๆมันลมมาเลยไปก็เป็นความว่างนะ ธาตุไฟมัน ดับไปแล้วมันก็สูญหายไป ธาตุน้ำมันก็เหือดแห้งไป มันก็ไม่มีละ เร็ว ธาตุที่ยังคงเหลืออยู่ที่มันแย่ มันจะสลายยากก็คือธาตุที่มันแข็งแข็ง ลักษณะที่ธาตุมันแข็งแข็งอย่างเงี้ย สมมติเรียกว่าเป็นดินนะคือแข็งแข็งแต่ไม่ใช่เป็นก้อนดิน ก้อนหินนี่ก็เป็นธาตุที่แข็งอันนั้นก็เป็นธาตุข้างนอก จากดินสะสมไปนานๆก็เป็นหินอย่างเงี้ย เราก็ใช้ความคิดพิจารณาอย่างนี้ ในความคิดในปัญญาความคิด ในกำลังของสติที่ยังคิดอยู่ในเรื่องเดียว ก็เป็นกรรมฐาน เป็นธาตุกรรมฐานพิจารณาธาตุสี่ เหมาะกับจริตผู้ที่มีปัญญา ถ้าเรายังยินดีพอใจเห็นความสวยความงาม ของร่างกายนี้อยู่นั้นต้องพิจารณาถึงให้เห็นว่าไม่สวยไม่งาม จิตถึงจะสงบ เป็นอารมณ์กรรมฐานที่จะ ปราบจิตที่ยินดีในรูปที่สวยงาม แต่ถ้าผู้ที่มีปัญญาแล้ว เราไม่ได้ยินดีในความสวยงามอย่างนั้นเราก็มาพิจารณาเป็นธาตุ ตามธรรมชาติ นี่การพิจารณาอย่างนี้บ่อยๆแล้วเกิดความชำนาญ เกิดความชำนาญ จิตก็จะสงบขึ้น ความคิดจะค่อยๆน้อยลงเพราะเราคิดอยู่เรื่องเดียว นะเมื่อเราคิดไปแล้ว จิตยังไม่สงบนิ่งเราก็คิดมาอีกพิจารณา หนังบ้าง พิจารณา ตับไตไส้ปอดบ้าง นะธาตุเนี่ยมันให้มันละลายละลายไปเป็นดินไปขยายไป แยกไปเป็นความว่าง อวัยวะน้อยใหญ่ให้พิจารณาทีละอย่างทีละอย่าง ถ้าเราเห็นชัดขึ้นมาเนี่ย เราอาจจะเห็น ผมหล่นลงมาจากศีรษะเรา ก็เป็นละลายไปเลยก็ได้ นี่ จิตก็เริ่มเห็นขึ้นมาแล้ว ในเบื้องต้นก็ยังไม่มีนิมิตหมายอะไรหรอกให้เป็นสัญญาไปก่อน แล้วใจก็สบาย คิดแยกธาตุแยกขันธ์อย่างนี้ ใจสบาย เห็นว่าไม่มีตัวไม่มีตน สบายใจ เข้าใจ แจ้งชัด เราทำอย่างนี้บ่อยๆนะทำบ่อยๆ เมื่อเราทำบ่อยๆเข้าจิตก็เคยชินละ เริ่มพิจารณา สิ่งข้างนอก ย้อนกลับมาพิจารณากายข้างใน เห็นเป็นธาตุไม่ใช่ตัวตนไม่ใช่ตัวตน เมื่อเห็นอย่างนี้ก็ไม่มีสัตว์บุคคลตัวตนเราเขา ในบางครั้งอาจจะปรากฏนิมิตขึ้นมาได้ละจิตมีกำลังขึ้นมา จะสร้างภาพขึ้นมาได้ จะสร้างภาพขึ้นมาได้ นะสร้างภาพมาจาก ความจินตนาการขึ้นมาแล้ว เมื่อสร้างภาพมาแล้วก็เข้าใจชัดขึ้นมานั่น เข้าใจชัดขึ้นมา เมื่อสร้างภาพขึ้นมาด้วยกำลังสมาธิ ก็จะเห็นเป็นก้อนธาตุ กองดินกองน้ำกองไฟกองลมอย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว ชัดเจน แล้วธาตุนั้นมันแตกสลายไปก็ไม่มีตัวเรา ถ้ามันมากๆกันแล้วเราถึงจะเห็นเป็นนิมิตปรากฏขึ้น อันนั้นก็ต้องมีกำลังสมาธิแล้ว ในเบื้องต้นก็อย่าไปคิดอะไรมากละ เราไม่มีกำลังเห็นภาพอะไรก็อย่าไปสงสัย นะไม่เห็นก็ไม่เป็นไรหรอก เพียรพยายามทำก่อน ปฏิบัติ ความเพียรพยายามปฏิบัติก่อน ทำอย่างนี้ ให้สม่ำเสมออาศัยแรงบันดาลใจ ที่เรา มุ่งหวังความสงบ ของใจเพื่อที่จะออกจากวัฏสงสาร ในชาตินี้ให้ได้ ไม่ได้ออกได้หมดเลยแต่ขอให้ได้รู้ความจริง แจ้งชัดทำลายความหลงผิด ให้ใจมีความเห็นที่ถูกต้อง เกิดขึ้นในใจก่อนที่ชีวิตของเรามันจะ จากโลกนี้ไป ซึ่งมันก็ไม่นานนะ นั้นเรามีโอกาสได้มาพบผ่านกับ คำสอนของพระพุทธเจ้า เราก็ ปฏิบัติ ความเพียรนี่แหละ ใจเราถึงจุดหมายได้ด้วยความเพียร อย่าไปละความเพียรอย่าไปถดถอยกับความเพียร ทำให้สม่ำเสมอ จะสงบเราก็ นั่งเดินจงกรมไม่สงบเราก็ทำ ไม่ขาด อย่างทำวัดสวดมนต์นี่แหละนะบางครั้งเราก็จะขี้เกียจก็ได้ขี้เกียจก็ทำขยันก็ทำหลวงพ่อชาสอน เป็นปฏิปทาที่สม่ำเสมอ เราอย่าไปเชื่อในความรู้สึก ของจิตใจของเรา เรานึกรู้สึกอย่างไรเราพยายามทวนกระแสใจถ้าเป็นความดีนะ พยายามทวนกระแสใจ ในวันนี้เราเป็นหน้าที่ของพระหน้าที่ของพระนี่ไม่ใช่พระสงฆ์อย่างเดียว ฆราวาสที่ มีจิตใจเป็นพระก็คือ มองเห็นภัยในวัฏสงสาร ภิกษุแปลว่าผู้เห็นภัยในวัฏสงสาร เราเป็นฆราวาสญาติโยมก็ว่าเห็นภัยในวัฏสงสารก็เป็นพระนะ จิตของเราขณะนั้นก็เป็นพระ เราก็ พยายามปฏิบัติ พยายามปฏิบัติภาวนา ไม่ ประมาท คิดพิจารณา จิตของเราไปติดอยู่ในรูปในเสียงในกลิ่นในรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย มันเป็นความสุขอยู่มันไม่ยั่งยืน จีรัง มีความยึดมั่นถือมั่นก็เป็นเหตุให้ทุกข์เกิดอีก การปฏิบัตินี้เราเพื่อที่จะเดินไปถึงความสุขที่แท้จริงเป็นอมตะ พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้าใครได้ไม่ได้พิจารณากายเนี่ย ร่างกายนี้ก็ไม่ได้ดื่มน้ำอมฤตท่านว่าอย่างนั้น อมฤตก็คือน้ำที่ ดื่มแล้วไม่ตายนั่นเอง การพิจารณากายนี่ เราก็เหมือนดื่มน้ำอมฤตนั่นแหละ คือจิตเราไม่ตาย ไม่เกิดไม่ตายสำคัญ อยู่เหนือโลก นะ เราเห็นธรรมจิตก็จะอยู่เหนือโลกเป็นโลกุตระ นี่อันนี้อยู่เหนือละเหนือโลกก็คือเหนืออารมณ์นั่นแหละ ถ้าเราเห็นว่าก้อนนี้เป็นก้อนเราอันนี้มันอยู่ในโลกแล้ว แต่ถ้าจิตเห็นว่ากายนี้มันไม่ใช่เราเป็นธาตุสี่ ขณะใดที่เราเห็นนั่นนี่ก็เห็น ธรรมะกับจิตเหนือโลกนะให้ ฝึกปฏิบัติกัน ตั้งใจ วันนี้ก็เป็นวันที่9เดือน กรกฎาคม 2563